อ่ะมาว่ากันที่นะครับรางวัลฟักแชมป์เก้าวินนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับไป เริ่มจากแปดสิบสี่ก่อนนะครับแปดสิบสี่บวก ทีละช่องนะครับ จัดไป กาโตโต โอ้โห รอนพาทรีครับ ตัวเอต้นภาคของเรานะนี่คือกองกลางรีเริ่มต้นภาคนะครับรอนพาทรี อ่ะเชิญแหลบมาที่ฝั่งขวานะครับ ไป อ่านะครับมาร์ติเนสนะครับแชมป์โลก เลือกเลทนะครับ ไปทีละช่องครับ โอ้ เห็นแสงลำไรลำไรเราก็คิดว่าแบบอืมไอคอนหรือว่า นะครับ อืม อันนี้ไปนะครับ ทีละช่องครับ มีแสงนูโน่นะครับ อันนี้มันก็ต้องมีแสงอยู่แล้วนะเพราะมันการันตีนะครับ <laughs> อาแต่นูโน่ก็ยังดีนะครับเออเผื่อจะได้แบบมีแบบใช่ไหมเปลี่ยนรสชาติแบ็คบ้างนะครับแต่เอาจริงนะผมมีดีมาโคตอนนี้ราคาสองแสนก็ยังไม่ได้แบบเอามันได้ลองเลยนะครับจนถึงตอนนี้นะ อ่ะนูโน่ไปนะครับช้อยนี้เลือกไม่ยากนะครับ แจกยากเกิน อี เอ นี่คนดูในไลฟ์นะครับคุณวิรยุทธ์ อ่ะนะครับครั้งที่สอง โอกาสที่สองทีละช่องครับ อันแน่ โอ้โหเบนจังกูนะครับนี่ถูกโฉลกกับตัวสเปอร์มากนะเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ผมก็ได้แบบเจ้าฮาชิเกรนะครับไปนะสำหรับตัวสเปอร์นะครับอันนี้ก็เลือกเลทนะครับเหมือนเดิม <laughs> นูโน่นะครับก็ตัวละเท่าไหร่นะครับประมาณหนึ่งแสนใช่ไหมผมดูคร่าวๆมาแล้วนะครับหนึ่งแสนต้นๆนะครับ อันนี้ถ้าถ้าหยอดลงทีมของเรานะก็จะไปช่วยเรื่องของวิชานะครับที่มันแบบมีแค่มีแค่มีแค่เอ่อสองจุดนะครับตอนนี้ มันกำลังหาแบบตัวลีกเอิงกับทีมเดียวกันอะ พี เอส เจ นะครับไปลิงก์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปสู้แอชลีย์โคมได้หรือเปล่านะลูกลักนะครับ แปดสิบสี่คูณสิบนะครับแล้วก็แปดสิบสองคูณยี่สิบ เออนะครับเรียงแบบนี้ โอเค อ่ะรับตัวแบบตัวซ้ำก่อนนะครับ แปดสิบสี่คูณสิบ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะที่แบบผมเกือบหลุด เอ่อเก้า win เหมือนกันนะครับ โอ้โห คือสตาร์ทอะโอเคอยู่นะครับ สตาร์ทแบบเท่าไหร่หกสองใช่ไหมนะครับ อ่ะ มาครับเป็นแปดสิบสี่ โอ้โห ทองอารามนะครับ ทองอารามป๋าจอนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ป๋าจอ มาก็ พลังแรกเริ่มของหล่อนนะ เอาเรื่องเลยนะครับ คือแบบวิ่ง แปดสิบแปด shooting แปดสิบแปด นี่ครับมากับโฟเดน โอเค แต่ ไป แต่เรียกว่าอะไรแบบผ้าป่าคว่ำตรง <laughs> ค่าจ่ายบอลนะ ป่าจอนะครับ จ่ายบอลแค่หกสิบเท่าไหร่เองนะครับ แล้วก็ defend defending อะนะครับ ไม่นึกว่าจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบโหดร้ายอะไรขนาดนั้นเลยนะ ยี่สิบเอ็ด มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะป่าจอนะครับ <laughs> คือหล่อนแขวนหน้าอย่างเดียวแบบใช่ไหม แค่กลางนี่ก็ไม่อยากแตะเลยนะ กลางลุกอะไรเงี้ยนะครับ เบอร์สิบ ก็ลงไม่ได้เลยใช่ไหม ถ้าแบบนั้นนะครับ defending ยี่สิบเอ็ด อันนี้ไปเลยเนาะ แปดสิบสองคูณยี่สิบ นะครับ ใช่ไหม โอเค อันนี้จริงๆ Ball of the Week ก็ลุยไปเลยก็ได้นะ เพราะมันมีตัว A อยู่ใช่ไหม วินิซิอุส นะครับ <laughs> เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีตัว A อยู่นะครับ อ่ะเปิดไป เปิดไป เพราะว่าช่วงนี้ก็ใช้ Team of the Week อยู่นะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่อยากจะเปิดก่อนนะครับ กักไว้ก่อน เพราะตัว เพราะตอนนี้ผมก็มีตัว Team of the Week แบบใช้งานอยู่นะครับ มีอยู่แล้วนะครับ เรทต่ำๆ โอเค ลุ้นหาวินิซิอุสนะครับ เอาเบนเดวิสไปก่อนนะครับ วี เอ บอกเอาเบนเดวิสไปใช้งานก่อน เอา ซี เอ เอ็ม กรอยส์ โอ้แต่ไม่ต้องรุ้นนะครับ บ้านเดียวกับ Big Ants นะครับ ลอเตกูกู โอเค วีนี้เก้าสองใช่ไหมนะครับ ตัวแบบสี่ซ่าห้าแสนนะครับ แล้วได้อัพคอมโพสก็ดีด้วยนะ มีแบบยิงเลียดใช่ไหมนะครับ ยิงเลียดทอง กี่ playstyle อ่ะสองไหม ประมาณสองไหม สอง playstyle หรือเปล่าครับ อืม แปดสิบสองคูณยี่สิบ ไร้แสงนะครับ ซี เอ็ม เป็นหล่อนลิตเติ้ลอีกแล้วนะครับ หล่อนลิตเติ้ล เฮ้ยตอนนี้นี่เรทแปดสิบหกนะครับผมว่าของผมล้นมากเลยนะจากที่ก่อนหน้านี้ผมพยายามบ่นอยู่ตลอดว่า เรทแปดสิบหกนี่ออกน้อยจริงๆ แต่ตอนนี้นะครับ เหลือๆมากนะเรทแปดสิบหก โอเค นะครับก็ มันหมดแล้วเนาะแพ็คที่แบบน่าสนใจนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมค่อยไป ย่อยแปดสิบห้าคูณสามคืนนี้ยังมีอยู่มั้งนะครับเหมือนคืนนี้จะส่งท้ายไหมอ่ะ ก่อนที่จะผลัดเปลี่ยนไปเป็นแปดสิบสามคูณ สิบสี่อีกนะคิดว่านะครับ เหลืออีกประมาณคืนสองคืนเนี่ยนะครับ ตรงนี้เก็บได้อ่ะเก็บไปนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ค้างไว้ก่อนนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเวลาผมมาไลฟ์หรือจะมาลงคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ